และอีกเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เรื่องคือเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจนะครับซึ่งกรมสุขภาพจิตก็ร่วมดำเนินงานลงพื้นที่ดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสพร้อมข้อเสนอแนะนะครับมีการคำแนะนำต่อทั้งสื่อมวลชนสังคมและก็ผู้ใช้สื่อออนไลน์ด้วยในการปฏิบัติ ต่อผู้สูญเสียครับ เรื่องนี้นายแพทย์กิตติศักดิ์อักษรวงศ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวถึงการดูแลจิตใจของผู้ประสบเหตุครับโดยการประเมินคัดกรองสุขภาพจิต 24 รายก็พบว่ามีภาวะเครียดระดับน้อย 5 รายปานกลาง 8 รายและเครียดมาก 11 รายและส่งทีม MCAT นะครับซึ่งประกอบด้วยจิตแพทย์นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเข้าดูแลทั้งกลุ่มนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บกลุ่มนักเรียนที่อยู่และเห็นเหตุการณ์กลุ่มนักเรียนที่เหลือที่อยู่ในขบวนรถที่ประสบเหตุและกลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองของผู้เสียชีวิตพร้อมขอความร่วมมือทุกฝ่ายนะครับดูแลจิตใจเด็กและวัยรุ่นที่มีความเสี่ยงจากภาวะเครียดหลังเหตุรุนแรงนะครับสิ่งที่ควรทำมีดังนี้ครับคือต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจของเด็กเป็นอันดับแรกรีบส่งเด็กกลับไปอยู่ในกับครอบครัวและใช้ชีวิตตามปกติผู้ใหญ่ต้องจัดการอารมณ์ตนเองเป็นต้นแบบผู้ใหญ่ผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดโดยเฉพาะครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วก็พาทำกิจกรรมผ่อนคลายครับเพื่อหันเหความสนใจจากเหตุการณ์และต่อไปนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือไม่ถามเด็กเพื่อให้ตัวเด็กเนี่ยเล่าถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ต่างๆงดที่จะนำเด็กถ่ายภาพเด็กนะครับมาออกข่าวแล้วก็เสพข่าวในขณะที่มีการรายงานข่าวในช่วงนี้นะตัวของเด็กควรจะหลีกเลี่ยงตรงนี้ไม่นำเด็กมาเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพกระแสดราม่าต่างๆครับนอกจากนี้กรมสุขภาพจิตยังขอความร่วมมือการเขียนข้อความไว้อาลัยอย่างเหมาะสมโดยหลีกเลี่ยงการวาดภาพประกอบขึ้นมาใหม่หรือว่าสร้างภาพจาก AI ครับที่จะเร้าอารมณ์ของผู้ที่กำลังอยู่ในภาวะเศร้าโศก
ก็ต้องขอความร่วมมือสำหรับพี่น้องประชาชนจะมีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียมากมายทีเดียว
ครับ
มันก็เป็นการฉายภาพแบบซ้ำไปซ้ำมานะคะก็ต้องขอความเคารพกับในส่วนของครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะคะอย่าแชร์ภาพกันนะคะ